ผมมาทำบ้านลูกค้านะ ลูกค้าโทรมานะ ว่าบ้านเขามีปลวกนะ เนี่ย แล้วผมก็ทำการติดกล่องไว้2กล่อง3กล่อง3กล่องครับ เนี่ยพอผมเดินลงมานะ นี่ ผมมาเจอแบบนี้ครับ อันนี้บ้านเขาอยู่ในสวนนะฮะ อันนี้ลูกค้าเห็นไหมฮะ เห็นแมงเม่าไหมครับ นี่ไงแมงเม่ามันออกจากรังนี่ไง นี่ โอกาสที่เราจะได้พบเจอแบบนี้นี่หายากมากนะครับ เนี่ยดูนะฮะ นี่มันกำลังออกจากรังนะครับ เดี๋ยวผมจะแหวกรังให้มันดูดีๆหน่อย นี่ไงรังมัน นี่คือรังนะครับ ลูกเห็นเลยครับ นี่คือตูมีทั้งปลวกงานปลวกทหาร แล้วก็ปลวกวันนะสืบพันธุ์ คือตัวที่มีปีกเนี่ยฮะ เวลาเขามีปีกสมบูรณ์เนี่ย เขาจะอยู่รังไม่ได้นะฮะ แล้วเขาก็จะออกไปหาที่วางไข่ผสมพันธุ์ใหม่ นี่ โอกาสที่จะได้เห็นแบบนี้นะ หายากมากนะครับผม บังเอิญว่าผมโชคดีมากนะฮะ ที่ได้เจอแบบนี้ นี่จะได้ถ่ายทำให้คุณลูกค้าดูกันไว้เลยนะครับ เนี่ยบ้านใครที่มีพื้นที่เยอะๆนะฮะ แต่หลังเนี้ยมันเป็นพื้นที่สวนนะฮะ นี่ผมได้เข้ามาแล้วผมมีโอกาสได้เจอ ก็ถือว่าเป็นบุญตาของผมเหมือนกันนะครับ นี่ผมเป็นคนต่างจังหวัดสมัยก่อนก็จะเห็นแค่แมงเม่าบินมาเฉยๆ แต่นี่เราเห็นออกจากรูเลย นี่ดูไกลๆมั่ง แหมคลิปน่าจะยาวซะหน่อยดีมากเลยครับ เฮ้ย นี่เป็นไง เป็นไงครับ นี่พุ่งออกมาเลยนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอย่างนี้เลย จะได้เห็นเนี่ย เห็นมันบินขึ้นมา นี่ฮะ เนี่ยรังเลยนะ นี่ไงรังเห็นปะ
ตัวก็มี
ยาวๆหน่อยฮะ ดูยาวๆหน่อยครับ นี่เห็นไหมฮะ ดูชัดๆเลยครับ นี่ฮะ ขนาดผมเป็นช่างปลวกแท้ๆนะ ผมอยู่กับปลวกมาจะ30 ปีแล้ว เนี่ยผมมาพบเจอแบบนี้อ่ะ ผมก็ยังอดตื่นตาตื่นใจไม่ได้นะครับ อ้าว มันมีหลายรูหลายหลุมมากเลยครับ นี่ด้านนี้ก็มีอีกนะครับ เนี่ยใกล้ๆกันเห็นไหมฮะ นะเต็มเลย เนี่ยแมงเม่ามันจะพุ่งออกมาจนฝ่าจะหมดรังอ่ะ ตัวที่สมบูรณ์นะฮะ จะออกมาหมดรังเลยนะ เนี่ยแล้วก็จะมีปลวกงานปลวกกรรมกรทั้งหมดปลวกทหารคอยดูแลอารักขาอย่างหนาแน่นเลยนะครับ เนี่ยดูนะ เห็นไหมฮะ คอยมาส่งปลวกที่จะออกไปสืบพันธุ์ใหม่ เป็นปลวกวันนะสืบพันธุ์ เนี่ยเต็มเลยครับ แหม ผมอยากให้ไม่เห็นของจริงครับผมจริงๆเลยครับ สวยมากครับ นี่นะ คลิปอาจจะยาวไปสักหน่อย พอก่อนแค่นี้ เดี๋ยวลูกค้าขี้เกียจดู